โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีนะคะ
บ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดกระสอบรีวิวอ่า ลีวาย ยีน รวมรุ่น
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งนะคะพี่ เบอร์หนึ่งนะคะ
ป้ายดอลลาร์ป้ายดอลลาร์
ป้ายดอลลาร์นะคะ เป็นกระสอบเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานข้างในกระสอบไปพร้อมๆกันนะ เรามาดูงานข้างในกระสอบไปพร้อมๆกัน ใครอยากได้ลูกรีวิว แคป แล้วส่งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะพี่ ส่งเข้ามาได้เลย ใครชอบลูกรีวิวนะคะ เบอร์หนึ่ง
นะเดี๋ยวตัดรีวิวให้ดูนะครับ
เบอร์หนึ่งมีไม่บ่อยนะคะ เบอร์หนึ่งมีไม่บ่อย นานๆถึงจะมีเข้ามาสักครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สดๆ ร้อนๆ ซิงๆ ไปพร้อมกับอากาศณตอนนี้
ไป
โอเค อ่ะ โชว์ป้ายได้เลยค่ะ
ไปนี้นะ
ค่ะ ลีวายรวมรุ่นเบอร์หนึ่งนะคะ รวมรุ่นเบอร์หนึ่งป้ายดอลลาร์ค่ะพี่คะป้ายดอลลาร์นี่เราดูงานกันในกระสอบกันไปก่อนนะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ลูกค้าดูทั้งหนึ่งร้อยตัวนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันไปไหน รับชมกันอย่างจุใจหนึ่งร้อยตัวไปเลยค่ะพี่ เอาไว้หนักหน่วง
พี่หมีดึงออกเลย
เอาไว้หนักหน่วง ค่ะอ่า
เออโอเคเสร็จแล้วภาพอันนี้
โอเค
เดี๋ยวรีวิวให้ดูทีละตัวนะ อันนี้เป็นอะไร
พี่ได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิวนะคะ พี่ได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิว ได้ทุกตัวที่โชว์ให้ดูเลย ใครรับลูกรีวิวนะ
ภาพอันนี้ก็ได้
ใครอยากได้ลูกใหม่ก็ ทักมาถามอีกทีนึงนะคะ ใครอยากได้ลูกใหม่ทักมาถามอีกทีนึง ว่ารอบหน้ามีเข้ามาหรือเปล่า
ตัวนี้เป็น ลีวาย ห้าหนึ่งสี่นะ เอว สามสี่นะครับ สามสี่
เห็นไหม
เอว นะครับ
อ่ะเดี๋ยวปูขยับแป๊บหนึ่ง
พัดลมตัวนี้ปิดก็ได้ มัน นี่ตัวนี้
แป๊บนึงนะคะ
พอดีผึ่งแล้วมัน
เปิดเปิดเบอร์เออเบอร์หนึ่งก็ได้พี่หมีเออเบาๆเบาๆ
เออ
soft ๆจ้ะ
นะครับ อ่ะห้าหนึ่งสี่นะตัวนี้นะ ห้าหนึ่งสี่ เป็นผ้ายีนผสมยืดอะครับตัวนี้นะ
โอเค
ตัวนี้ห้าศูนย์ห้า สีเข้มนะโทนมันจะออกเข้มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นห้าศูนย์แปด กระบอกเล็กผ้ายืดนะ นี่นะผ้ายืดแล้วก็ เป็นป้าย R นะ Black Tab นะตัวนี้จะเป็น Black Tab นะครับ เอว เอวตัวนี้ป้ายมันเขียนยี่สิบแปดแต่คิดว่าน่าจะสามสิบครับ นะครับอาจจะ โอเวอร์มานิดหนึ่ง ตัวนี้ห้าศูนย์ห้าครับ ห้าศูนย์ห้า ลีวาย ห้าศูนย์ห้า เอวสามสองครับตัวนี้ เข้มหน่อยไหม ตัวนี้ห้าสองเจ็ดครับ เป็นป้าย R นะ ป้าย R เป็น Red Cap R ทุกๆหนึ่งร้อยตัวจะมีหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็ทำมาตัวไซส์ดีนะห้าหนึ่งสี่ครับ เอวยี่สิบเก้านะตัวนี้เอวยี่สิบเก้าแต่สามสิบใส่ได้นะ เก้าเข้มเลย นะครับ ผ้าเข้มสะอาด ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งครับ ดำ เอวประมาณสักสามสิบสามเอ็ดนะตัวนี้นะ เป็นผ้ายีนผสมยืด กระบอกเล็ก นะครับ ตัวนี้ห้าห้าเก้าครับ ห้าห้าเก้า เอวยี่สิบเก้านะเอวยี่สิบเก้าครับ เก้า ห้าศูนย์ห้านะ ห้าศูนย์ห้าเป็นหมึกแดงนะตัวนี้นะ ป้ายตรงนี้มันจะเป็นเขียนห้าศูนย์ห้าแล้วก็หมึกสีแดง นะ เป็นงาน made in Colombia นะลูกค้าโคลัมเบีย โอ้ตัวนี้สวย
ตัวนี้มันเป็น
รีวาย Engineer ครับ
Engineer
ป้ายมันเขียน เอว สามสอง จะคิดว่าน่าจะวัดจริงน่าจะสามสี่นะ
ใหม่มากเลยอ่ะ
ใหม่สวยเลย
กริป
นะ
เหมือนเกงยังไม่ได้ผ่านน้ำ
สวยเลย คิดว่าน่าจะเป็นริมนะเดี๋ยวผมดูดูว่าเป็นริม นะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แน่แอบดูก่อนละ <laughs> ขอโทษสับพี่โก้ที่อยู่ไหนละ
นี่ ดูสแตมป์ให้นิดนึงสแตมป์ด้านในมันจะเป็นงาน Made in ตุรกีนะครับ สแตมป์ Made in ตุรกี แต่ทรงมันสวยนะ Engineer ตัวนี้ทรงเป็นคล้ายๆกระบอกเล็กอะครับ แล้วงานตรงนี้จะเป็นกระดุมนะ เป็นกระดุม สวยมากนะ โอ้ห้าสี่หนึ่งเอวสามสี่สีดำสนิทเลย
อืม
ดำเข้มเลยครับ เป็นกระบอกเล็กนะกระบอกเล็ก
สะอาดดีเนาะ
ผ้ายีนผสมยืด โอ้ตัวนี้ก็เข้มนะห้าห้าศูนย์นะ
อืม
ป้าย อา อีกแล้ว
ห้าห้าศูนย์ดูปลายขาดิ ดูเป้าดิ โอ้
ก็เหมือนงาน deadstock อะครับ งานแบบ
ใช่ คือกระสอบเบอร์หนึ่งอ่ะ มันมันไม่ต้องมานั่งปวดหัวไง ว่า
เม็กซิโก
ว่าเราเปิดแล้วเราจะเจอเสียกี่ตัวเราอะไรกี่ตัวอะไรเงี้ย
Made in Mexico
เราไม่ต้องมาปวดหัวไง มันขายได้ทุกตัว
อืม
ต้นทุนมันอาจจะสูงหน่อย แต่เราขายได้ทุกตัว
ตัวนี้ห้าศูนย์ห้าครับ ห้าศูนย์ห้า
และเมื่อเรามาเฉลี่ย สัดส่วนที่มันขายได้อะ กับถ้าเราเปิดกระสอบราคาถูกกว่า
ห้าศูนย์
เราจะเจอสัดส่วนตัวเสีย และพอเรามาคำนวณสัดส่วนตัวที่มันขายได้เผลอๆต้นทุนมันพอๆกันเลยนะ
ห้าหนึ่งสี่ครับ
ก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยแนะนำลูกค้า
ใช่
ถ้าซื้อเนี่ย
หนึ่งสี่
แนะนำเบอร์หนึ่ง ไม่มีปวดหัวแน่นอน
ห้าศูนย์ห้า เอวสามสี่ครับ เอวสามสี่ ห้าศูนย์ห้านะเอวยี่สิบแปด แต่ยี่สิบเก้าสามสิบใส่ได้นะคิดว่าตัวนี้นะ เดี๋ยวตาดู
เข้มดีเนาะ
เข้ม ห้าสี่หนึ่งเอวสามหกครับ เอวสามหก เป็นผ้ายีนยืดนะยีนผสมยืดกระบอกเล็กอ่ะ นะครับ ห้าหนึ่งสี่ตัวนี้เอวยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า เข้มเลย
เออ โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นขากระบอกเล็กไงผ้ายืดยืดเออ
ห้าหนึ่งหนึ่งครับตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งเอวสามสี่ เป็นผ้าผสมยืดอ่ะยีนยืด ตัวนี้เป็นป้าย R ด้วยนะป้าย R สีดำอ่ะ Black Black Tab R นะครับ เป้าก็ยังเต็มเต็มเป้า
อืม
ไม่มีรอยถลอก
มัน
นี่ห้าศูนย์ห้าครับเอวประมาณยี่สิบแปดนะ
ขากระบอกเงี้ย
ผมบอก
สวยดี เข้มมากเลยอ่ะ
สีเข้ม เข้มเข้ม
เข้มมาก
อืม ตัวนี้งาน deadstock
ๆโอ้ยงาน deadstock
ห้าหนึ่งสอง slim
โอ้ยดูป้ายดูป้าย นี่ สแตมป์สติ๊กเกอร์ ทุกอย่างติดครบ
นะ deadstock มันต้องสแตมป์มันเป็นอย่างนี้นะ เขาจะคล่อง
งาน deadstock จริงๆ เป็นแบบนี้นะพี่นะ
ครับมันก็จะมีบาร์โค้ด
งานมือหนึ่งจริง
แล้วก็อีกอย่างนึงก็จะมีสแตมป์อยู่ตรงนี้ ไอ้ก็เรียกสติกเกอร์ติด
สติ๊กเกอร์ค่ะ
สติกเกอร์เป็นเป็นไซส์นะ
บอกไซส์
เอวเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เหมือนอย่างเวลาที่เราไปซื้อลีวายในห้างอ่ะ มันก็จะติดไว้แบบนี้แหละ
อย่างนี้เลย
ทุกตัว นะคะ เท่อะตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบ สไตล์แฟชั่นนะเออ
เป็นสไตล์แฟชั่น
ไม่ค่อยเห็น
ห้าศูนย์ห้าครับเอวยี่สิบแปดนะโอ้กระบอก
ตัวนี้เหมือนงานวินเทจมากเลยอ่ะ
เออเป็นทรงวินเทจ กระบอกตรงๆ
ผ้าเรียบดี
อ่าเอวสามหกห้าศูนย์สี่ ตอนนี้ที่เจออยู่ก็ใหญ่สุดแค่สามหกนะครับ สามหก เอวยี่สิบเก้าครับ เอวยี่สิบเก้า สามสิบใส่ได้นะรีวายห้าหนึ่งสี่
ก็ส่วนใหญ่แล้วยี่แปดสามสิบสามสองสามสี่เยอะ
รีวายเจ็ดห้าหนึ่งเอวสามสี่ครับ เอวสาม
ผ้าเรียบดี
กริบเลยตัวนี้เหมือนกับรีดมาเลย
อืม
เหมือนรีดมา
สามหกนี่เจอน้อยสามหกสามแปดอะไรพวกนี้เจอไม่กี่ตัว
นี่นะห้าศูนย์ห้านะ เอวยี่สิบเก้าสามสิบใส่ได้ยี่สิบเก้าสามสิบ อ่าตัวนี้สามหกนะห้าหนึ่งเจ็ดครับ ห้าหนึ่งเจ็ดป้าย R นะ
ป้าย อาร์ อีกแล้ว
Red Tag R เข้มเลยนะ
ปลายขาก็ยังเต็มอยู่เลยเนาะ
ตัวนี้ผ้าผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะ ไม่ใช่ผ้ายืดนะไม่ใช่ผ้ายืด นะครับ ขออนุญาตยืนดีกว่า
เออ
นั่งแล้วเมื่อยแขนนะตอนชู ชูกางเกง
เอาเลย เต็มที่
ตัวนี้ห้าสามสี่ Super Black Super Black ผ้าลักษณะอย่างนี้น่าจะเป็นงานยุโรปครับ ดูไม่ผิดนะสแตมยาวๆตรงนี้นะ Made in ตรงนี้มันจะเขียนว่า Made in France งานฝรั่งเศสนะครับ
ไม่ค่อยเห็นแล้ว
แต่ผ้านี้ก็คือเป็นผ้าตัวเดียวกับห้าศูนย์หนึ่งเลยครับ ผ้าตัวเดียวกันห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง นะ ห้าศูนย์สอง เอวยี่สิบแปดนะตัวนี้เอวยี่สิบแปด ห้าศูนย์ห้าเอวยี่สิบเก้าครับ ตัวนี้ห้าหนึ่งสามเอวสามสิบครับกระบอกเล็ก กระบอกเล็กผ้ายืด ผ้ายีนยืด ห้าศูนย์ห้าครับตัวนี้ห้าศูนย์ห้า เป็นผ้ายืดนะผ้ายีนยืดนะ กระบอกเล็กใส่สบาย ต้องบอกว่างานคือ เข้มเข้มดิ ห้าศูนย์ห้า
เหมือนใหม่
เอวยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้าสามสิบใส่ได้ครับ เก้าสามสิบ ห้าหนึ่งสี่ครับ เอวยี่สิบเก้าครับ นี่ห้าหนึ่งสามครับ ผ้ายีนยืดนะฟอก ฟอกเฟดมาแล้ว ตะเข็บขึ้นสวยฮะ ดูตะเข็บข้างครับ อ่าตัวนี้เจอสามแปดนะสามแปด
ตัวหนึ่งใช่ไหม
ห้าห้าเก้าครับสามแปด เข้ม อันนี้ ขยี้ก็ออกแล้วนะนี่นะ แปรงน้ำก็ออกแล้ว ห้าศูนย์แปดนะ เอวยี่สิบเก้าสามสิบนะตัวนี้ป้ายยี่สิบเก้าแต่สามสิบใส่ได้แน่นอน นะเป็น skinny นะครับ skinny ขาเล็กอ่ะ ขาค่อนข้างจะเล็กอะครับ fade มันสวยนะ fade สวยมาก ตัวนี้งาน deadstock นะครับห้าสี่หนึ่ง เอวสามหก
อืม
deadstock
เนี่ย
deadstock ต้องอย่างนี้นะ
deadstock ของจริงคือแบบนี้นะคะ
คืออย่างนี้นะมีป้าย
deadstock ของจริงคือแบบนี้
คิว แล้วก็มีป้ายเขาจะเขียนไว้อย่างเงี้ยนะครับ
ที่ ดูได้เลยนะ
นะสามเอวสามหกยาวสามสอง สวย ราคาของเขาประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยอ่าสามสิบเก้าเหรียญนะ สามสิบเก้าเหรียญ ยู เอส ห้าห้าเก้านะ Super Black เอวสามหก
เกงกิฟมาก
เข้มเข้มสนิทเลย
อืม
นะ กระเป๋าด้านในยังขาวจั่วนะ ห้าศูนย์ห้าครับห้าศูนย์ห้า เอวยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสามสิบใส่ได้นี่สามสิบก็ใส่ได้ ห้าหนึ่งสี่นะตัวนี้เป็นงาน แฟชั่น มีซิปตรงด้านหลังนะมีซิปตรงกระเป๋าหลัง เอวสามสิบครับ fade มันสวยนะ fade ก็ขึ้นสวยแล้ว แล้วก็ห้าศูนย์ห้านะตัวนี้เป็น เป็นผ้ายีนยืดนะผ้ายีนยืด เอวสามสี่ครับ ปลายขาเดิมๆนะปลายขาเดิมเลยตัวนี้ อืม มีสีขาวด้วยในรุ่นนี้ห้าศูนย์สองนะ ห้าศูนย์สอง สังเกตช่วงช่วงหน้าขาเนาะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆผ้าต่อ ห้าศูนย์สองดูกระเป๋าหลัง
มีกระเป๋าด้านข้างด้วยเหรอ
กระเป๋าหลังจะลึก ไม่มันเป็นผ้าต่อเห็นปะถ้าดูใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ เออเออ
ต่อจากตรงเนี้ย จนถึงตรงนี้
เท่ดิ
อ่า เป็นห้าศูนย์สองเอวสามสิบ สามสิบ ห้าศูนย์ห้านะเอวสามสี่นะ เอวสามสี่ ตัวนี้ห้าหนึ่งเจ็ดนะ เอวสามสิบสามนะครับเอวสามสาม ห้าหนึ่งเก้าตัวนี้เป็นป้ายหนังนะ ป้ายหนัง แล้วก็เป็นขากระบอกเล็ก นะตรงนี้มันจะเขียนว่า ลีวาย Premium เนาะ ลีวาย Premium นี่เป็นป้ายหนัง ห้าสองเก้านะเอวสามสี่ครับ
อืม
เข้มมาก
เข้มมากเลยอ่ะ ใหม่ใหม่โคตร ใหม่กริป
ห้าศูนย์ห้าครับ Super Black Super Black ตะเข็บสวยอ่ะ มาดูตะเข็บ ตะเข็บเป็นรางรถไฟเลย กินดีต้องดูตะเข็บ เข็บก็สวย ตัวนี้ห้าศูนย์ห้านะแต่เนื้อผ้าสวยนะเหมือนผ้าด้านนะ เป็นเส้นเลยนะ ถ้าดูใกล้ๆอ่ะ เป็นผ้าด้าน Super Black นะครับห้าศูนย์ห้า เอวสามหก สามหกนะตะเข็บขึ้นสวย ห้าห้าเก้านะเอวสามสอง สามสองยาวสามสอง ห้าห้าเก้านะครับเอวสามหกครับ เข้ม
ไส้ขายดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่ไซส์สามสิบนะ
อืม สีสวยด้วย
ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสามเอวสามสิบ ป้าย อา ด้วยตัวนี้ สามสิบยาวสามสอง
ป้ายอานี่ก็เยอะมากเลยอ่ะ ในกระสอบอ่ะ
ส่วนใหญ่ป้าย อา นี่จะเจอเฉพาะในกระสอบที่มันเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ
จริง
ห้าหนึ่งสามครับ ห้าหนึ่งสาม ผ้าฟอกนะฟอกเฟด ตัวนี้ห้าหนึ่งสี่ครับ กระเป๋าหลังสวยนะ กระเป๋าหลัง
ป้ายป้ายมันอีกแบบ
ห้าหนึ่งสี่ ตัวนี้มันจะเป็นงาน งานเม็กซิโกนะ เม็กซิโก กระดุมตัวนี้มันจะเป็นกระดุมเม็ดใหญ่เลย
อืม
เม็ดใหญ่ ห้าหนึ่งสาม เอวสามสิบครับ
โอ้โห ทรงวัยรุ่นมาก
กระบอกเล็ก
ใส่ได้ไหมน่ะคนชูอ่ะ
ผ้ายืดนะผ้ายืด ผ้ายีนยืด ห้าศูนย์ห้าเอวสามแปดเอวสามแปดนี่เจอตัวตัวนี้ตัวที่สอง นะ ตัวนี้เราเดี๋ยวเราแปลงแปลงให้นะ
มันเป็นค่าไปนั่นเฉยๆ
เออ
เอาออก
คราบฝุ่นนะ
ค่าฝุ่นนะออกแล้วแค่ขยี้ก็ออกแล้ว
เนี่ยขยี้ก็ ขยี้ก็จางแล้วนะครับ
เห็นไหม
ขยี้ก็จาง
ค่าฝุ่นเฉยๆ เหมือน
เอวสามแปดยาวสามสองนะ เข้ม
อืม
ใหญ่สุดคือสามแปดตอนนี้ที่เจอ สามแปดแค่สองตัว เซลเอวสามสิบห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสามสามสิบยาวสามสิบ เป็นกระบอกเล็กนะ
ได้ขากระบอกเล็ก
เป็นป้าย R ด้วยเนาะ
ได้ขากระบอกเล็กผ้ายืดนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
เป็นป้าย R Red Tab R นะตรงนี้นะ
ป้ายอานี่ประมาณสิบตัวได้แล้ว
สิบกว่าตัวแล้วล่ะ
เออ เยอะมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ห้าศูนย์สอง
ไซส์เล็กก็เยอะ
ห้าศูนย์สองเป็น skinny เลยนะเป็นผ้ายืด ยีนยืด
อืม
ตัวนี้ห้าหนึ่งสี่ เอวสามหกครับ Super Black
นี่เราโชว์กันมาครึ่งกระสอบแล้วเนาะ งานแบบ
ห้าสองเจ็ด
คือสวยอ่ะ งานสวยอ่ะ
ห้าเฟส
อืม
ตัวนั้นเอวสามสิบนะห้าสอง นี่เอวสามสิบ ห้าศูนย์ห้า
ออกเป็นสีคล้ายๆสนิมเนาะ
ผ้าด้านออกออก เป็นเส้นเลยนะ ถ้าดูใกล้ๆมันจะเป็นเส้น เส้นได้ อ๋อนี่เอวสี่สิบ
น่าจะตัว
แต่เป็นขากระบอกเล็กนะขากระบอกเล็กเป็นผ้ายืดอ่ะ
ใหญ่สุดตัวเดียว
สี่สิบ
ไม่ค่อยเจอน้อย
ดูลูกค้าดู
แต่ลูกค้าชอบนะ ขากระบอกเล็กแล้วไซส์ใหญ่อ่ะ
ไซส์ใหญ่ เพราะว่ากระบอกเล็กเนี่ยไซส์ใหญ่หายากนะ
ใช่ หายากมาก
ไม่ค่อยเจอ เอวสามสิบครับห้าหนึ่งสาม
มัน บางทีลูกค้ามาถามหาหน้าร้านอย่างเงี้ย อยากได้ลีวายขากระบอกเล็ก ใส่แล้วเดฟดี
นี่เอวยี่สิบแปดครับห้าหนึ่งสาม
เอวโห เอวใหญ่ๆ หายากจริง
เฟดขึ้นสวย
เอวเอวสามสิบสามสองอะเยอะเนาะ
เอวสามห้าครับห้าหนึ่งสี่สแตมตรงนี้เป็น white tab นะ white tab ห้าศูนย์ห้าครับเอวสามเอ็ด สามเอ็ด
นี่ปูว่านะ
ผ้ายีนยืดนะยีนยืด
ปูว่านะ พับใส่ถุงเอาไว้อะ ไม่ต้องซักแล้วนะ ไม่ต้องรีดด้วย
ห้าสองเจ็ด
ขายได้เลยอะ
เอวยี่สิบเก้า
เพราะว่ามันไม่มีตัวเปื้อนเลยอะ มันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลยอะ นี่ค่ะกระบอกเล็ก
ห้าหนึ่งสามครับเอวสามหก เอวสามหก ตะเข็บสวยนะ
เออ ได้ขากระบอกเล็กก็เยอะ คุ้มเลยอ่ะ
ห้าห้าเก้าครับ เอวสามแปด
ใครชอบลูกรีวิวก็รีบทักมาเลยนะพี่ เบอร์หนึ่งแบบนี้มีไม่บ่อยนะบอกเลย
ห้าศูนย์สี่นะครับเอวสามสี่
แล้วคือลูกรีวิวอ่ะ พี่ได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิวโชว์อยู่นี่นะ ไปไวนะลูกรีวิวอ่ะ
ห้าหนึ่งสามนะเอวยี่สิบเก้า Super Black นะ เป็นป้าย
ขาเล็กอีกอะ
R แล้วนะ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
Red Tab R
โคตรเยอะเลย
ห้าหนึ่งสี่เอวยี่สิบเก้าสามสิบนะตัวนี้นะ
อ๋อ อันนี้ก็ขาเล็กอีกแล้ว
ห้าศูนย์ห้าเอวสามสี่ยาวสามสอง เข้มนะ เข้มมาเลยนะ
ปลายขาไม่มีเสียเลยเนาะ
ตัวนี้ห้าศูนย์ห้า
เป้าก็ไม่มีแบบบางไม่มีอะไรเลยอะ
สวยนะตัวนี้ออกสีคล้ายๆสีช็อกโกแลตอ่ะ ห้าห้าเก้านะเอวตัวนี้สี่สิบนะ สี่สิบ
ในสี่สิบตัวที่สอง
สี่สิบตัวที่สอง
อืม
แต่เข้มนะผ้าเข้มนะ
ใช่ ผ้าสะอาดสะอาดแบบนี้
อ่าสีสวยนะตัวนี้นะ
หายากหายาก
ห้าหนึ่งสี่ครับ
น้อย
คล้ายๆสีสีอิฐอะนะ สีอิฐแดงอ่ะ
ส้มอิด ไหม
ส้มอิฐใช่
เออ
ตัวนี้เป็น white tab นะ white tab
ยุคไหนว่าไว้แท็บ เจ็ดศูนย์เนาะ
สวยสวย
เกิดยังวะ
ห้าหนึ่งสี่ครับ เอวสามสิบนะ skinny กระบอกเล็ก
ผ้ายืด
ผ้ายีนยืด
ใส่แล้วก้านคอคนข้างๆตายคาทรีมสลบแน่นอนนะพี่คะ
ห้าหนึ่งสอง เอวสามสี่
โอ้ยไซส์เล็กเยอะอะ
สามสิบ เอวสามสิบสามสอง
สามสิบยาวเท่าไหร่สามสิบเหรอ
ยาวสามสิบ
โอ้เยอะหลายตัวเลยอะเห็นอะ
นี่สามหกครับ
นี่ก็ผ้ายืดวะ
ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง
คุ้มมากเลย ขายได้ทุกตัว
ห้าหนึ่งสองเอวสามเอ็ด
ขาเล็กอีกแล้ว
skinny
อืม
เข้ม เข้ม
ปลายขาเล็กมากเลย
ห้าหนึ่งสาม เอวสามสิบครับ
นี่ก็ผ้ายืดปะขาเล็ก ดูจากปลายขา
ไม่ยืดนะตัวนี้ไม่ยืดเป็นกระบอกเล็ก
เออ
ห้าศูนย์ห้านะเอวสามสิบยาวสามสิบ
ขาก็บอก สวยเนาะ
ไซส์เล็กๆมันหายากนะรีวาย งานกระสอบนะ
อืม
เอวสามเอ็ดห้าหนึ่งสอง
ใช่ แต่อันเนี้ยลูกเนี้ยรู้สึกว่ายี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองเยอะมากเลยอ่ะ
นี่สามสอง
เออ
ห้าห้าเก้า
ใช้วัยรุ่นเลย
อ่านี่เอลสี่สิบตัวที่สองตัวที่สามนะ แต่เข้มนะ เข้มปึ๊ดเลย
อืม ปลายขาก็สวยอ่ะ ตูดก็แจ่ม เป้าก็ดี
เอลยี่สิบเก้า
อันนี้ที่นั่งชมคือกางเกงนะ อย่าคิดมาก โอ้ย
ห้าห้าศูนย์
เขาใส่ยังวะตัวเนี้ย เขาซื้อมาเก็บ
เอลสามสี่นะสามสี่เข้ม
เข้มมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ป้ายหนังนะเอลห้าศูนย์สองนะ เป็นรีวายพรีเมียมนะรีวายพรีเมียม
ไม่ค่อยเห็นนะป้ายนี้
ป้ายตรงนี้
เออ
จะมีติดไว้ว่าเป็นรีวายพรีเมียมแล้วก็เป็นป้ายหนัง
ป้ายหนัง
ป้ายด้านหลังเนี่ยมันเป็นเป็นหนัง เป็นผ้ายีนยืด ยืด
ลูกรีวิวไม่ควรพลาดเลยพี่
ห้าศูนย์สองนะห้าศูนย์สอง
ไม่ควรพลาดอย่างรุนแรง
เอวสามสามนะสามสามตัวนี้ เป็น skinny นะ
เข้ามาไม่บ่อยด้วยใช่ไหมไอ้ป้ายเนี้ยเบอร์หนึ่งเนี่ย
อืมเข้ามาไม่บ่อยครับ ห้าสองเจ็ดนะ เอวสามสองยาวสามสอง
แล้วคือเข้ามาแต่ละทีแบบอย่างเยอะอะลูกเดียว สองลูกนี้
ก็ถ้ามันเข้าถ้ามันมีเบอร์หนึ่งมาเยอะมันก็งานมันก็ไม่สวยหรอกครับ เบอร์หนึ่งมันก็คือของมันต้องมีน้อยอยู่แล้วต้องบอกลูกค้าอย่างนี้ ส่วนถ้าเบอร์สองสีมันก็จะ drop ลงมานะ แล้วก็ของมันก็จะมีเยอะแหละเยอะกว่าเบอร์เบอร์หนึ่งแน่นอน เบอร์หนึ่งมันต้องเข้ามาต้องมีน้อยๆถูกของเขาละ เพราะถ้าเข้ามาเยอะก็คือไม่สวยอ่ะ
นี่แหละพี่เบอร์หนึ่งจริงๆพี่ดูงานได้เลย
อืม อันนี้เอวสามเอ็ดครับห้าห้าเก้า มีแค่ลูกเดียวนะ มีแค่ลูกเดียวนะป้ายดอลลาร์นะ
ใช่รูปรอบนี้ลูกเดียว อืม
มีลูกนี้ลูกเดียวที่รีวิวนี่แหละ
รอบหน้าไม่แน่ใจนะ ตอบไม่ได้ งานสวยแบบนี้นะคะ งานสวยแบบนี้ประหลัดไม่ต้องบอกค่ะพี่ปุ๊บอกเอง ป้ายไหนสวยป้ายไหนแจ่ม
ห้าห้าศูนย์เอวสามสอง
ประหลัดไม่ต้องบอกค่ะปุ๊มาบอกให้เองเลยว่าสวยจริงพี่ควรจัด หมดแล้วคือหมดค่ะ
ห้าหนึ่งสี่นะเอวสามสาม เอวสามสามยาวสามสิบ
สีดำดีนะ
สีดำ ห้าศูนย์ห้า เอวสามหก
นี่ก็ป้ายอา
ป้ายอาครับ ห้าสี่หนึ่งนะเอวสามสองแต่จริงๆน่าจะเกินสามสองตัวนี้ สามสามสามสี่ใส่ได้เลย นะเป็นสีกลมนะตัวนี้สีกลม สภาพคือ dead stock เลย
ไปขาแต่ละตัวคือ
ห้าห้าเก้านะ
ไม่มีขาด
ห้าห้าเก้าเอวสามสาม สามสาม
ไม่มีขาดไม่มีเสีย
นะครับหมดแล้ว
ร้อยตัวโชว์กันไปยาวๆเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย งานร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โทษโทษโทษ อ่ะ
ขายได้ทุกตัวไม่มีเสีย ไม่มีตูดขาดไม่มีซิปแตกไม่มีกระดุมหลุดไม่มีนะขายได้ทุกตัวครับ
เบอร์หนึ่งจริงๆ คุ้มค่า
นะปลายนี้นะ
ป้ายนี้เลยพี่ แคปเก็บไว้ในดวงใจเลยค่ะ รอบหน้าถ้ามาจะลงแจ้ง ส่วนรอบนี้มีลูกเดียวที่ถ่ายรีวิวนะคะ
แค่ลูกเดียวครับ
รับลูกรีวิวทักเข้ามาได้เลย เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย รอกันเหงือกแห้งเหนียงยานค่ะพี่ขากว่าจะเข้ามาแต่ละรอบนะคะ โอเค แคปให้ไวแล้วทักเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook นะคะ ลูกรีวิวเรามีโปรโมชั่นรวมส่งให้ฟรีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวีดัสสวัสดีค่ะพี่ขา